เพื่อนๆครับสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับร้าน Wut Nonburi ครับรถเข้าใหม่นะฮะกับ Honda JX S2 ครับ 110 cc นะครับรถสวยมีทรงครับคันนี้ เอกสารครบทะเบียนโอน ขออนุญาตทำการสตาร์ทก่อนเลยแล้วกัน ไมล์ขึ้นปกตินะครับเพื่อนๆครับ นี่ วอร์มเครื่องนิดนึง และเดี๋ยวจะเปิดรอบสูงให้ดูนะครับ นี่ ดูสีนะฮะ สวยๆเลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์4จังหวะครับ110 cc นะครับแกนเกียร์แกนสตาร์ทไม่เชื่อมนะครับ นี่ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวและแตร ขออนุญาตเปิดรอบสูงนะ สำหรับท่านใดที่หารถเอาไว้ขับเล่นอยู่คันนี้แนะนำครับเพื่อนๆครับ นี่ ทะเบียนตรงรุ่น110นะฮะพระนครศรีอยุธยา นะครับ ประมาณนี้รอบเดินเบาสนิทมาก ภาษีไม่ขาดต่อครับ สำหรับท่านใดที่หารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้ผมแนะนำครับ เครื่องดี สตาร์ทติดง่ายระบบไฟทำเป็น CDI แล้วเรียบร้อยนะครับ เบอร์ติดต่อผมและ ID Line นะครับ 092-261-3231 ครับที่นี่ร้าน Wut Nonburi ครับ สวัสดีครับ